10 อันดับตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องของวันพันแมนในภาคศึกมนุษย์ประหลาดจะมีตัวไหนบ้าง วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงความแข็งแกร่งของตัวละครในเรื่องของวันพันแมนกันครับ ว่าตัวละครตัวไหนสุดจัดแข็งแกร่งไม่เกรงใจใคร 10 อันดับความแข็งแกร่งในปี 2022 ผมเชื่อว่าเพื่อนๆนั้นอดใจรอไม่ไหวแล้ว ก่อนที่จะไปรับชมว่า 10 อันดับจะมีตัวละครไหนบ้าง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อนนะ ตอนนี้ตื่นเต้นเร้าใจอลังการงานสร้างอย่างแน่นอน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยครับ อันดับที่ 10 เซียนตะขาบมนุษย์ประหลาดที่ได้พลังมาจากพระเจ้าการบูชายัญ จนทำให้พลังของมันนั้นเกินภัยพิบัติระดับมังกรกลายเป็นภัยพิบัติระดับมังกรบวกไปแล้วเกราะของเซียนตะขาบนั้นแข็งแกร่งเอามากๆเลยทีเดียวไม่สามารถที่จะทำลายได้อย่างง่ายๆ ต้องใช้คนที่มีความสามารถจริงๆทำลายเกราะของมัน แต่เมื่อเกราะของมันถูกทำลายก็สามารถฟื้นฟูกลับคืนมาได้เช่นเดิมนะครับเรียกได้เลยว่าเป็นตัวละครที่โกงอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวเหล่าฮีโร่ระดับคลาส S เนี่ยถ้าไม่ตึงจริงเนี่ยไม่สามารถจัดการกับตัวนี้ได้อย่างแน่นอน และถ้าหากมาเจอกับฮีโร่หรือมาเจอกับประชาชนเนี่ยสร้างความเสียหายได้อย่างมหาศาลเลยครับถือว่าเป็นตัวละครที่ตึงเอามากๆเลยแข็งแกร่งไม่เกรงใจใครจริงๆนะตัวละครอย่างเซียนตะขาบครับอีกอย่างหนึ่งของเซียนตะขาบที่ผมชอบนะครับนั่นก็คือการออกแบบของอาจารย์มูราตะนั่นเองเรียกได้เลยว่าทีมอนิเมะที่จะมาทำต่อเนี่ยมีร้องฮะ <laughs> ร้องไห้อะนะครับไม่ได้ร้องว้าวนอกจากความสวยงามจากการออกแบบแล้วความแข็งแกร่งก็เวอร์วังอลังการงานสร้างเช่นเดียวกันติดลำดับที่ 10 มาครับอันดับที่ 9 น้ำธรรมชาติอีวิลล่างทะเล สิ่งมีชีวิตที่ได้รับพลังมาจากพระเจ้าอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นภัยพิบัติระดับมังกรบวก ก่อนหน้านี้เคยเป็นผู้บริหารของสมาคมมนุษย์ประหลาดเป็นภัยพิบัติระดับมังกรเลยนะและเป็นตัวตึงของสมาคมมนุษย์ประหลาดเลยทีเดียวแต่เมื่อได้รับพลังจากพระเจ้ามากลายเป็นภัยพิบัติระดับมังกรบวกยิ่งตึงเข้าไปใหญ่ครับตัวนี้ต้องใช้คนที่มีความสามารถและแข็งแกร่งเอามากๆจริงๆในการโจมตีมันเพื่อให้มันสลายร่างไปเพราะถ้าหากคนที่มาต่อสู้ใช้พลังอย่างน้อยนิดหรือมีพลังไม่พอเนี่ยน้ำธรรมชาติอีวิลเนี่ยไม่สลายหายไปนะครับเป็นตัวตึงที่ฆ่าไม่ตายจริงๆนอกจากคนที่แข็งแกร่งเวอร์วังอลังการงานสร้างตูมถึงจะสามารถจัดการได้จริงๆครับถือว่าเป็นตัวตึงที่ผมยังนึกไม่ออกนะว่าถ้าหากมาเจอกับเหล่าฮีโร่แล้วเหล่าฮีโร่จะจัดการกับมันอย่างไรถ้าหากมันออกอาละวาดจริงๆเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินครับว่าคนทั้งโลกเนี่ยน่าจะตุยจากฝีมือของมันเนี่ยแหละครับแข็งแกร่งเวอร์วังจริงๆนะตัวเนี้ยอันดับที่ 8 ไซโคโอโรจิเป็นการรวมร่างกันระหว่างไซโคสและโอโรจิณช่วงเวลานั้นมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้ามอบพลังให้กับไซโคสให้รวมร่างกับโอโรจิและกลายเป็นมนุษย์ประหลาดที่สุดจะแข็งแกร่งเวอร์วังอลังการงานสร้างนับว่าเป็นตัวตึงที่สุดในภาคนี้ก็ว่าได้ครับแต่สุดท้ายแล้วก็โดนเหล่าฮีโร่ช่วยกันจัดการแต่กว่าจะจัดการมันลงได้เนี่ยก็ต้องถือว่าสะบักสะบอมกันเลยทีเดียวถ้าจะนับว่าตัวนี้เป็นบอสของภาคอีกตัวหนึ่งได้หรือไม่ก็ตอบว่าได้เลยทีเดียวครับพลังมันยิ่งใหญ่จริงๆแทบจะทำลายโลกกันเลยครับฉากการต่อสู้ระหว่างเหล่าฮีโร่กับไซโคโอโรจิเนี่ยต่อสู้กันอยู่นานเลยนะแต่ผมไม่ค่อยจดจำเท่าไหร่ผลจบ ตัวผมนั้นจดจำแค่ตอนที่รวมร่างกันระหว่างไซโคสและโอโรจินะครับตอนนั้นมันตาตึงเหลือเกินแม่พูดไม่ออกเลยเพราะลิ้นทำสกัน เริ่มจะเกลียดตัวเองแล้วเวลาที่เจอภาพสวยๆว่าวิวทีไรเนี่ยลิ้นจะพันกันลิ้นมันจะเร็วเป็นพิเศษเลยนะลวกๆๆๆกันเลยทีเดียวนะลิ้นของแอดมินนี่ก็เร็วไม่แพ้หมัดของไซตามะกันเลยทีเดียวนะครับเริ่มจะงงตัวเองแล้วว่าวนมาเรื่องนี้ได้อย่างไรไปลำดับต่อไปกันเลยดีกว่าครับลำดับที่ 7 ทัตสึมากิทอร์นาโดแห่งความน่าสะพรึงกลัวฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 2 ที่รักของคุณต้าครับด้วยแม่สาวพลังจิตที่สามารถทำอะไรก็ได้ พลังจิตของเธอนั้นแข็งแกร่งที่สุดในเหล่าฮีโร่และด้วยพลังที่สุดน่าจะสะพรึงกลัวของเธอนั้นเหล่ามนุษย์ประหลาดเรียกได้เลยว่าฝันร้ายถ้าหากได้มาเจอกับเธอ แม้แต่ภัยพิบัติระดับมังกรก็ลำบากครับถ้าหากมาเจอกับทัตสึมากิตัวต่อตัว ถือว่าเป็นไม้เด็ดและแสงยานุภาพของสมาคมฮีโร่กันเลยทีเดียวครับตรงนี้ไม่ต้องบรรยายมากมายนะโชว์ให้พวกเราได้เห็นแล้ว ในการปะทะกับไซโคโอโรจิอย่างดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างครับถ้าหากเธอไม่แบ่งพลังไปป้องกันคนอื่นๆ แล้วก็ผมเชื่อว่าเธอสามารถจัดการกับไซโคโอโรจิได้อย่างแน่นอนครับเพียงลำพังเท่านั้นเอง ความสามารถและพลังของทัตสึมากิก็โชว์ให้เห็นแบบเต็มรูปแบบเลยว่าเธอสามารถทำอะไรก็ได้จริงๆครับแม้แต่การยกลังทั้งลังของสมาคมมนุษย์ประหลาดขึ้นมา แม้แต่การยกเมืองทั้งเมืองก็น่าจะทำได้ครับแข็งแกร่งเหลือล้นเกินจินตนาการครับน้องทัตสึมากิอันดับที่ 6 อสุจิแพลตินัมถือว่าเป็นตัวละครตัวใหม่ที่โผล่ออกมาและทำให้หลายๆคนนั้นเซอร์ไพรส์เอามากๆเลยทีเดียวครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคาดหวังการรวมตัวกันของอสุจิดำกลายเป็นอสุจิทอง แต่ในภาคนี้นั้นเซอร์ไพรส์เหลือเกินครับในฉบับภาพสวยมีอสุจิที่แข็งแกร่งกว่าอสุจิทองอย่างแพลตินัมสเปิร์มหรืออสุจิทองคำขาว หรืออสุจิแพลตินัมก็แล้วแต่จะเรียกกันเลยทีเดียวนะครับผมจะพูดบ่อยไม่ได้เดี๋ยวติดเหลืองกับคำพูดนี้นะฮะอสุจิเนี่ยถือว่าแข็งแกร่งเอามากๆเป็นการรวมตัวกันหลายล้านล้านเซลล์ของอสุจิดำครับการรวมตัวกันของอสุจิดำกลายเป็นอสุจิทองอสุจิดำรวมตัวกับอสุจิทองกลายเป็นอสุจิแพลตินัมคราวนี้ก็พูดถึงความแข็งแกร่งเวอร์วังอลังการจริงๆครับสุดจัดสามารถจัดการกับเหล่าฮีโร่คลาส S ได้อย่างสบายมือฮีโร่ระดับคลาส S หลายๆคนเนี่ยถือว่าไม่ใช่คู่ต่อกรเลยทีเดียวครับเทียบได้ว่าโอกาสชนะของเหล่าฮีโร่เนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยทีเดียวครับเมื่อตัวละครตัวนี้ปรากฏแข็งแกร่งทุกด้านทั้งความเร็วความแข็งแกร่งและความทนทานครับการจัดลำดับ 6 7 8 9 10 จบไปแล้วนะ ตรงนี้ต้องทำความเข้าใจกับเพื่อนๆก่อนว่า 5 อันดับที่พูดก่อนหน้านี้ ถือว่าเป็นตัวละครที่มีพลังใกล้เคียงกันมาก สามารถสลับกันได้นะครับ ตรงนี้ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์และการแพ้ทางกันด้วยเช่นเดียวกัน ผมกำลังจะบอกว่าตัวละครทั้ง 5 ตัวละครที่พูดไปเนี่ยค่อนข้างสูสีครับ แต่ในเรื่องของวันพันแมนจะมีสเกลพลังที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้น 5 ลำดับต่อจากนี้จะมีสเกลที่แตกต่าง และพลังสุดเวอร์วังอลังการงานสร้างแข็งแกร่งกว่า 5 ตัวแรกอย่างแน่นอนครับถ้าหากเพื่อนๆจะจัดลำดับก็ต้องจัดลำดับ 5 ตัวหลังอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าพลังมันต่างจาก 5 ตัวแรกเหลือเกินครับ ถ้าจะให้อธิบายสั้นๆ ก็ประมาณว่า 5 ตัวแรกเป็นภัยพิบัติที่แข็งแกร่งมาก มีความสามารถระดับโลกเท่านั้น สามารถทำลายโลกได้เท่านั้น แต่ 5 ตัวหลังเนี่ยระดับ cosmic ทำลายจักรวาลได้เลยทีเดียวครับ พลังระดับจักรวาลนะ ไม่ใช่ระดับโลก 5 ตัวหลังจะเป็นตัวละครตัวไหนบ้าง ไปเริ่มกันเลยแม่ตื่นเต้นเหลือเกิน อันดับที่ 5 คิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคิง แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร ผมเองก็งงเหมือนกันครับ ติดอยู่ในลำดับที่ 5 แต่เพื่อนๆก็คงไม่มีข้อครหาใดๆนะ เกี่ยวกับคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกผู้นี้ เขาเป็นตัวตึงจริงๆครับ มาสยบเหล่ามนุษย์ประหลาดทุกระดับทุกเลเวลภัยพิบัติระดับมังกร 5 ตัวยืนต่อหน้าคิงคนเดียวก็เอาอยู่ครับคิงตัวตึงยืนนิ่งๆแข็งแกร่งไม่เกรงใจใครโอ้โหไม่รู้จะบรรยายยังไงนะตัวเนี้ยแถมยังทำให้ภัยพิบัติระดับมังกรเนี่ยประสาทหลอนและสติแตกกันไปหลายตัวกันเลยทีเดียวแถมบางตัวเนี่ยตุยกันเลยนะ ในช่วงท้ายก็ยืนนิ่งๆปั่นประสาทแพลตินัมสเปิร์มด้วยนะคิงเนี่ยตัวตึงของจริง และรวมไปถึงสามารถช่วยเหล่าฮีโร่หลายๆคน แม้แต่กระทั่งช่วยน้องทัตสึมากิที่รักของผมด้วยคิงเนี่ยเรียกได้เลยว่าระดับ cosmic ตัวตึงจริงๆครับ พวกเราเรียกว่าตัว bug ตัวที่ 2 bug ขนาดที่เพื่อนๆคงจะพิมพ์มาว่าพี่ลำดับที่ 5 จริงเหรอคิงเนี่ยมันต้องลำดับที่ 1 อารมณ์ประมาณนั้นเลยทีเดียวครับ นอกจากตัวละครในวันพันแมนจะติด bug ของคิงแล้วแฟนคลับอย่างพวกเราก็ติด bug คิงเช่นเดียวกันครับพลังมโนของคิงเนี่ยมันรุนแรงขั้นสุดนะ คิดดู อันดับที่ 4 บาสฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 1 ฮีโร่ที่ถูกขนานนามว่าเก่งที่สุดในบรรดาฮีโร่และเป็นฮีโร่ปริศนาที่ณปัจจุบันไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ เพราะเขานั้นต้องคอยปกป้องระดับจักรวาลแข็งแกร่งเกินจินตนาการที่พวกเราจะหยั่งถึงกันเลยทีเดียวครับแต่ก็ออกมาโชว์ให้กับพวกเราได้เห็นแล้วว่าความแข็งแกร่งจริงๆของบาสนั้นมันสุดจัดขนาดไหน ระดับ cosmic ขนาดไหนมีพลังในการเคลื่อนย้ายมิติ และรวมไปถึงหมัดมิติของบราสที่มีพลังเวอร์วังอลังการงานสร้างจริงๆออกมาโชว์พลังให้กับพวกเราได้เห็นในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็เป็นการยืนยันว่าแข็งแกร่งจริงๆนะ มนุษย์ประหลาดในโลกใบนี้ก็คงไม่คณามือความสามารถของบาสไปแล้วครับ มันก็ถูกต้องแล้วนะที่บาสนั้นไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้ ปล่อยให้โลกใบนี้อยู่ในวัฏจักรของการต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ประหลาด ส่วนบาสนั้นปกป้องสิ่งที่เหนือกว่านั้นอีกครับแต่ก็ต้องพูดกันตามตรงนะ ถ้าหากบาสยังอยู่ในโลกใบนี้ พวกมนุษย์ประหลาดแทบจะไม่ได้ผุดได้เกิดกันเลยทีเดียวนะ ความสามารถมันแตกต่างกันเหลือกเกินฮะต่อให้ภัยพิบัติระดับมังกรก็คงไม่คณามือฝีมือของบาสอย่างแน่นอน อันดับที่ 3 ราดบอสกาโร่ร่างพระเจ้า สุดแข็งแกร่งเวอร์วังอลังการงานสร้างร่าง cosmic ที่มีพลังการทำลายล้างอย่างมหาศาลร่างปกติก็ถือว่าแข็งแกร่งกันมากๆนะครับแต่ร่างนี้ได้พลังมาจากพระเจ้าก็เลยทำให้กาโร่นั้นแข็งแกร่งขึ้นไปอีก สามารถต่อกรกับไซตามะได้นานที่สุดก็ว่าได้ การต่อสู้นั้นถึงระดับจักรวาลกันเลยทีเดียวต่อสู้กันในโลกใบนี้เนี่ยไม่ไหวครับเพราะบาสนั้นได้พูดออกมาเองว่าถ้าหากสองคนนี้ปะทะกันอยู่ในโลก อาจจะทำให้โลกใบนี้แตกได้อย่างแน่นอน บาสได้ใช้พลังของตัวเองส่งทั้งสองคนไปนอกโลก การต่อสู้ท่ามกลางจักรวาลอันยิ่งใหญ่ก็เกิดขึ้น การปะทะการทำให้ดวงดาวไอโอดวงดาวบริวารของดาวพฤหัสและรวมไปถึงดาวพฤหัสนั้นได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากการต่อสู้กันระหว่างไซตามะกับกาโร่ครับถือว่าแข็งแกร่งเอามากๆเลยทีเดียว และก็ทำให้เพื่อนๆนั้นตื่นตาตื่นใจกับพลังของกาโร่ครับที่สามารถเลียนแบบท่าทาง และรวมไปถึงพลังของไซตามะเพียงระดับหนึ่งก็ตามเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดเหลือเกินครับ อันดับที่ 2 สิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้า สิ่งมีชีวิตที่สามารถมอบพลังให้กับเหล่ามนุษย์ประหลาด ที่จะทำให้เหล่ามนุษย์ประหลาดนั้นมีพลังเวอร์วังอลังการงานสร้างภัยพิบัติระดับมังกร ภัยพิบัติระดับมังกรบวก และรวมไปถึงกาโร่ที่ไปจนถึงระดับพระเจ้าก็ว่าได้ สิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้านี้แข็งแกร่งเหลือล้นครับ สามารถลิบพลังคืนและสามารถฆ่าชีวิตเหล่ามนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับมังกรบวกได้ด้วยเช่นเดียวกันถือว่าแข็งแกร่งมากครับ แต่ณตอนนี้ยังถือว่าเป็นปริศนาอยู่ตัวตนที่แท้จริงเป็นอย่างไรก็ยังไม่สามารถรับรู้ได้ ต้องเฝ้ารอกันต่อไปว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงตอนไหน แต่ณเวลานี้ก็ถือว่าแข็งแกร่งเอามากๆเลยทีเดียวครับ กับพลังที่สามารถมอบให้ผู้อื่นและลิบพลังคืนได้ ถ้าสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าจะติดในลำดับที่ 2 ก็คงไม่แปลกเนาะก็คงไม่มีใครเถียงครับ และณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปลำดับที่ 1 นั่นก็คือ ไซตามะของพวกเราเนี่ยแหละครับ ตัวนี้ภัยพิบัติระดับบัคระดับความสามารถเนี่ยระดับโลก ระดับจักรวาล ส่วนไซตามะติดบัคครับ แข็งแกร่งไม่ว่าตัวละครตัวไหนจะแข็งแกร่งเพียงใดไซตามะจะแข็งแกร่งเหนือกว่าไปอีก ตรงนี้ก็ต้องทำใจนะ พวกเราก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้า จะเอาชีวิตรอดจากไซตามะ หรือภัยพิบัติระดับไซตามะได้หรือไม่ อันดับหนึ่งตลอดกาลที่ไม่เคยมีใครล้มได้ครับ และในเรื่องของวันพันแมนจะไม่มีใครล้มไซตามะได้อย่างแน่นอน คนหน้า หัวเหม่งๆและมีผ้าคลุมของพวกเราเนี่ยแข็งแกร่งจริงครับ ถ้าหากมีมนุษย์ประหลาดในเรื่องของวันพันแมนก็ขออย่ามาเจอกับไซตามะเลยครับ ขอร้องเหลือเกินนะ มันตัวบั๊กติดบั๊กเหลือเกิน GM ยังแก้ไม่หายนะตัวเนี้ย และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของการจัดลำดับในครั้งนี้นะครับ เป็นการจัดลำดับของตัวผมเอง ถ้าหากเพื่อนๆมีการจัดลำดับหรือต้องการเปลี่ยนตัวละครตัวไหน เปลี่ยนอันดับไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยเช่นเดียวกัน ตัวละครตัวไหนน่าจะแข็งแกร่งมากกว่ากัน ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไร พิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบ ในคลิปนี้ก่อนล่ำลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อน อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อติดตามคลิปต่อไป และในคลิปนี้ขอร่ำลาเพียงแค่นี้ครับ แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆและวันนี้สวัสดีครับ ติดตามคลิปต่อไปนะ